กวนแม่นะลูก
เอาเด้อ
ว้า
เฮ้ย โอ้ยอาตมาตกใจเบิด
เจริญพรเจ้าค่ะ
เจริญพรจังไหน นมัสการสะตัว
โอ้
โอ้ย
ไหว้พระเถอะจ้า
โอ้ยอันนี้มาแม่ซี่มาแต่วัดใดเนาะนี่เนาะแม่นบวชอยู่สำนักใดเนาะนี่เนาะคือบ่ฮู้จักทีบจักแดนแท้เนาะ
สำนักซี่ปาดากเจ้าค่ะ
ฮะ ซี่ฝาดากใช้เบื้องดากเนี่ย
ว้าย เป็นพาเป็นเจ้าจังไหนจังล่ามกเจ้ากระเปีดสิมาขอเบิ่งดากเมสซี่ได้จังไหน
เอา
บ่แม่นองค์นี่บอกข้าวอยู่ดูๆนั่น
ออกข่าวหยังบ่เคยออกข่าวเด้อข่อยบ่เคยเป็นข่าวน้ำไผทั้งสิ้นเด้อ บ่เด้อบ่เด้อข่อยบ่เคยเป็นข่าวเด้อข่อยเป็น หลวงพ่อตัณหากลับซื่อๆ
หลวงพ่อตันหากลับ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเถ่าพ่อเฮงเรายังสิมาล่ามกอยู่พูดไปหาล่าสิขาพุ่นบ่เคยได้ยินบอกโบราณเพิ่นว่านั่นน่ะ
ว่าอีหยัง
อบัตติเทอบัตติเทเทนาอปัตติยาอปัตติกึกกึกกึกอปัตติเทอปัตติเทเทนาอปัตติมาอปัตติกึกกึกกึก ชะชะชะ
โอ้ย
แต่ละเนี่ย
โอ้ย เทพพระตบไปซี่เถอะเว้ย
หลวงพี่เอ๋ย
หืม
ลาวดีมีแต่ให้ อะไรนำแต่หลวงพี่เอ๋
โอ้ย เศร้าแม่เศร้าแม่เศร้าแม่ เป็นเมซี่อยู่จังไหน
เจ้ามาติเตะข่อยคักแน่เถอะเด้อดิ
ขออยู่ทางพี่
เอา
เป็นแม่ซี่จังไหนเป็นผู้ยาผู้ยิ่งมาล่ำใส่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามันแมนอยู่บ่แนวนี่
โอ้ย
โอ้ย
ยุคนี้มันเปลี่ยนไปหอดไสแล้ว
โอ้ยแล้วเบิ่งแน่มันสิเปลี่ยนไปใส่ โอ้ยแม่ซี่อหยัง สัมพ่อแล้ว ไก่อีขาวมันบ่ไข่ ย้อนว่าบักเหลืองมันบ่เสื่องนี่เด้นี่โอ้ย
อีหยังอีกวะนี่ อีขาวบ่ใครบักเหลียงบ่ซึ่ง
เอา ไก่ผัวกับไก่แม่ข่อยอยู่ขังไว้ในซุ่มอยู่หลังกุฏิน่ะนี่ บักเหลืองบ่เสื่องที่น่ะก็บ่ไข่ท่อนตัว โอ้ย
เฮ้ย
เอา โอ้ยแม่ซี่นี่ได้ขุมตาขึ้นแหล่แท้เนาะนี่เนาะอันเฮ็ดหยังอยู่เนาะคือบ่หลับบ่นอนเขียนคิ้วเขียนตาอยู่สำบ่ศีลพ่อสามขออยู่บ่เนาะนี่เนาะ ศีลพ่อสามขอบ่
เอากระสินสามขอทำยังจังมาจังสั้น
เอาแม่ซี่นี่ได้คือบ่โกนผม
โกนอยู่จ้า
โกนอยู่ไส
นี่ดิ
เอา คือโกนทั้งหน้าทั้งหลังเอาไว้ให้หนัง
โอ้ยคือโกนทั้งหลังทั้งหน้าไว้เห็นหยัง
เอาเลยนั่นน่ะ
เจ้าไม่แต่ไปเที่ยวตะวันแดงกับมู
โอ้ย โอ้ยสำพ่อน่ะ หาต้มมึง
โอ้ยมาหาจมผู้นั้นผู้นี้ขันมาจากของเก้งไรก็ไปหาหนึ่งเขาฉันเองโลด
สิเป็นหนึ่งเข่าสันเองนะไหนมันเป็นจิตของสูงแหม เจ้าก็เว่าไปทั่วจิตทั่วแดนเอ้ยแล้วเบื้องหน้าเจ้าของมันปอบ จะเป็นปอบอยู่บ่นี่
ยุ้ยหลวงพ่อจะบอกเรียงปอบตัวคำมุสัญญาณ
เป็นยังล่ะ
สุมือนี่ บาทนี้เขาเต็มไปด้วยปอบ จนคนเอ็นว่ายุคปอบแล่แล้วเจ้าค่ะ
โอ้ยปอบว่ะ
แม่นแล้วเจ้าค่ะ
เขาสิเฮ็ดจังไหนทำอย่างไรดีล่ะเนาะบาดนี้แม่ซี่เอ้ย คนย่านปอบกันจนเบิดเพิ่นบ่สนใจอีหยังแล้ว อย่าปากอย่าปากโอ้ย มันห้องมันแหงหลอนอยู่นี่ คนบ่ได้สนใจอีหยังแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย ย่านปอบไหลจนบ่ย่านฮอดปาก
พระเมซี่
โอ้ย
พระเมซี่
จักว่าเป็นจังไหนมาจังไหน
ว่าเป็นปอบว่าเป็นปอบ
ปอบอยู่ไสล่ะ
คนยานปอบนี่ เขาต้องฝึกให้เขามีสมาธิได้เจ้าค่ะ
บ่
แมนแล้วเจ้าค่ะ
เขาสิเฮ็ดได้ไรล่ะบาดนี้ คนจังสิบ่ย่าน เขาบ่ได้ซัดท่าเฮาล่ะแม่ เขาย่านปอบบ่ย่านบาปเลย โอ้ยตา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 ย หอนได้บาดนี้ โอ้ย หาตรง
เด็กหน่อยคนนี้มาให้สุไม่เสีย
หลวงพ่อซอยสู้ผมเนี่ยครับพวกผมย่านปอบหลายหลายตอนนี้โอ้ยเห็นหน้าตอนแรกว่าแม่นปอบยางมาสองโตสะดิ
โอ้ย
สองโอ้ยสองโอ้
ปอบยังสิมางามปานนี้
โอ้ย ครับผมซอยสู้ผมนะครับสู้ผมย่านปอบหลายหลายตอนนี้ผมรู้ว่าเสียเอาอย่างไปต่อสู้กับมันหาวิธีซอยสู้ผมเนี่ย
โอ้ย ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อบาดนี้ ข้าสัน เฮ็ดตามอาตมาเด้อ
ครับ
หายใจเขาลึกๆหายใจออกยาวๆเป็นจังไหน
โอ้ยมันบ่ได้ดอกหลวงพ่อสิมาหายใจเขาหายใจออกปอบตกดากพอดี บ่ได้ครับหาวิธีอื่น
เอาวิธีอื่นได้ป่ะครับ
โอ้เดี๋ยวคิดก่อนได้บ่นี่
โอ้หลวงพ่อคือคิดก่อนแท้
เออ
อันใดครับ
คิดออกระบาดนี่
แสดงว่าต้องเป็นวิธีที่ดีแน่ๆจังใดครับ
หลวงพ่อคิดออกแล้ว
เป็นจังไงครับ
เอาไหมมาเดี๋ยว
เอาเอาไหม
เดี๋ยวพาสิพาเฮ็ด
แสดงว่าต้องเป็นวิธีที่ล้ำเลือดแน่ๆจัดไปเลยครับหลวงพ่อ
ครับครับ
เฮ็ดตามอาตมาเด้อ
ครับ
กับแม่ซี่
โอเค
ไป
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วออกมาเลยจ้า สวัสดีจ้า วันนี้เราจะนำท่าทางในชีวิตประจำวัน มาประยุกต์ใช้ให้เป็นท่าออกกำลังกาย รู้ไหมว่าการออกกำลังกายมันดียังไง มันช่วยเปิดทวารทั้งจิตโอ้ เบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาดโอ้ เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้ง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  พร้อมแล้วไปกันเลยจ้า ท่าแรก ท่าโบกแท็กซี่ ยื่นแขนกันออกมาเร็ว พร้อมแล้วไป โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไป ท่ารีดผ้า ยื่นแขนออกมาจากเตารีด บิดเอวไปด้วย พร้อมแล้วไป้า บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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 
โอ้ย แม่ซี่จังไหนดอกแนวนี่ คือดีดองดองอยู่แท้ ท่าต่อไป แต่มันหัวยังไงอะนี่ ท่าปั่นเสือหมอบ เอาทุกคน ก้มตัวต่ำๆลง ยกสองขาหน้าขึ้น ยกสองขาหน้าได้หรอ เอาพร้อมแล้วไปกันเลย ปั่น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  ปั่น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 ลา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 
สำรวมเจ้าค่ะสำรวมเจ้าค่ะ
เป็นจังไหนเนี่ยเนาะ
โอ้ยหลวงพ่อผมว่ามันบ่พอดอก
มันบ่พออีหลีโอ้ยจักผ้าเฮ็ดเอียงดอกปันปันโบกโบกอยู่เฮ็ดจังได๋จังสิหนีปอบได้ข้าจะโบกอยู่ในกองดากพอดีมันจกดากทั้งใส่แล้วหลวงพ่อ โอ้ย
ตั้งสติโยมตั้งสติ
โอ้ยตอนนี้สติระเบิดแล้วครับผมว่า มันบ่ work ดอกวิธีนี่ ผมว่าเมซี่กับหลวงพ่อไปโนปอบแดนกับสู้ผมไปโนปอบแดนด้วยกันมันจะได้ปลอดภัยจากปอบ
ไปร่วมปอบแรก
แต่ว่าก็ดี
ครับโนปอบแรน
ดีคือกัน หมาแมวซุมื้อนี้หมาแมวซุมื้อนี้ สิได้มีแนวโอสิได้มีแนวอยู่แนวกิน พวกโยมก็สิบ่ได้คิดมากแม่นบ่
แม่นครับ
คันสั่นเข้าไปกันหลวงพ่อ
อ่ะถ้าอย่างนั้นไปกันเลยดีกว่า
ไปซ้ายย่างหนอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ
โอ้ย หาต้มไฟสัว
ซ้ายย่างหนอ
โอ้ยจะมันญาติบ่เขาเรื่อง
ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ หลวงพ่อเจ้าค่ะ หลวงพ่อเจ้าค่ะ มันอยู่ทางหลังเจ้าค่ะ
ยังก็
มันไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย เมซี่
เจ้าค่ะ
ทำสมาธิไว้
เจ้า
ขอย่างหนอ โอ้ย โอ้ย